สวัสดีค่ะ เซญ่าเองนะคะ เซ้นเซญ่านะคะ ก็วันนี้ก็นั่งแพ็คของส่งลูกค้าเหนื่อยมากจนเย็นนะคะ แล้วก็สุ่มหาผู้โชคดีที่ เล่นกิจกรรมกันนะคะ เล่นกิจกรรม แจก Pyramid Soap นะคะ สามสิบวัน สามสิบก้อน สามสิบผู้โชคดีนะคะ ก็คือจะบอกว่ากิจกรรมเนี้ยเราแจกจริงนะคะ แจกจริงแล้วก็ สุ่มจริง คือไม่ได้เลือกที่รักมักที่ชัง แล้วก็ คือสุ่มจริงๆอ่ะ เออ คือไม่ได้เลือกเลย แล้วก็อยากจะบอกว่าผู้โชคดีหลายคนมากนะคะ ที่เซญ่าสุ่มไปแล้ว ไม่ repost บางคนไลค์ แต่ว่าไม่ repost ไม่แชร์ บางคนแชร์ repost แต่ไม่ไลค์ คือแบบเสียดายแทนมากอะ พูดตรงๆ คือเข้าไปดูแล้วแบบ เฮ้ย ทำไมไม่ repost อ่ะ คือคุณจะได้แล้วอะ นึกออกปะ เนาะ
อืม
คือแบบว่า ถ้าคุณ repost คือคุณได้เลยอะ แค่นั้นเองอะ มันไม่ยาก และเซญ่าก็สุ่มจริงๆ สุ่มวันต่อวันนะคะ คือใครที่กดไลค์แล้วก็สามารถที่จะกดอีกได้ ก็ unlike แล้วก็ไลค์ใหม่อะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ คือไม่ไม่ผิดกติกานะคะ แต่ว่า ต้องไลค์บวกแชร์บวก repost นะคะ แล้วเราก็จะสุ่มคุณเป็นผู้โชคดี แล้วใน Facebook เนี่ย คือตอนเนี้ย เซญ่าบอกตรงว่าเซญ่าลงคลิปที่มันเป็นวิดีโอใหญ่ไม่ได้นะคะ มันลงได้ที่มันเป็นลิงก์ เพราะฉะนั้นบางคนอาจจะยังไม่เห็น อันนี้ก็เสียดายเหมือนกัน พยายามลงให้หลายรอบแล้ว ลงในคอมก็แล้ว ในโทรศัพท์ก็แล้ว ก็ลงไม่ได้นะคะ ก็เลยไม่รู้จะทำยังไงอะ ตอนนี้ก็เลยอาจจะสุ่มได้แค่เฉพาะใน Socialcam นะคะ แล้วใน Facebook ก็
ไว้ค่อยมาเล่นกัน
ไว้เออใน Facebook ถ้าวันไหนลงได้แล้วเราก็จะชดเชยให้นะคะ จากใน Facebook นะคะ ก็ ไม่มีอะไรค่ะ วันนี้ก็จะมาฝากแค่เรื่องแค่นี้แหละว่า เออ
มีมีมีคนที่ repost หรือว่าคนที่ไลค์อ่ะฝากติดตามด้วย เพราะเราจะรู้จากตรงนี้ด้วยนะ
อ๋อเออใช่ บางคนไลค์ repost แต่ไม่ได้ follow page ไม่ได้ follow page หรือ Instagram Socialcam ของ Pyramid Skincare ก็อดนะคะ
อืม
<laughs> เราจะให้เฉพาะคนที่ติดตามด้วยเท่านั้น
อืม
นะคะ เออ มันเยอะ เยอะไปไหม <laughs> ไม่หรอกก็เออ ก็ติดติดตามกันละกันเนาะ
แหมก็แค่ follow ไม่ยากหรอกอืม
เออ หรือไม่ก็ถ้าเอางี้ละกันถ้า
เผื่อเรามีกิจกรรมอะไรดีๆ ก็จะได้รับรู้ข่าวสารเนาะ
ใช่ แล้วก็เอางี้ละกันเผื่อเราจะแจกรถแจกบ้านอะไรอย่างงี้
เอออันนั้นมีนะจะแจกทองแล้วก็แจก iPhone ห้า
เออ แจกทอง แจกรถแจกบ้านแจก iPhone แจก Galaxy เอส
อะไรอย่างเงี้ย
โฟร์ iPhone iPad
ขยับ ขยับไป
MacBook อะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะไม่แน่นะคะ
อืม อยากได้อะไรบอกจะมีตั๋วเครื่องบินไปเที่ยวอียิปต์ด้วยในอนาคตเร็วๆนี้
เออ จะมีตั๋วเครื่องบินด้วย แต่ว่าให้ไปคนเดียว
ไปด้วยกันไปด้วยกันบ้าเหรอ
<laughs> ไปด้วยกันล้อเล่น
ไปดูพีระมิดไปถ่ายรูปกับพีระมิดของจริง
เออไปดูพีระมิด ของจริงนะคะ ไปดูพีระมิดให้เห็นกับตาให้แบบว่าสัมผัสได้อะไรอย่างนี้
อ่า ใช่ใช่ไปถ่ายรูปไปถ่ายรูปกัน
นะคะไปถ่ายรูปไปขี่อูฐ
เออไปขี่อูฐพาไปด้วยนี่เรา
ไปนั่งฮาเลม
plan ไว้แล้วเรามีอยู่แล้วล่ะ
เออเรา plan ไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ว่าผู้โชคดีเนี่ยก็
อืม
อีกเอ่อไม่นานเนี้ยค่ะ
เร็วๆนี้แหละ
เราเราจะทำกิจกรรมก็คือว่า
รอทำยอดก่อน
ไปเที่ยวพีระมิดอ่าไปเที่ยวอียิปต์ไปขี่อูฐนะคะ
เออ
ไปนั่งฮาเลม
อืม อืม
ไปนั่งแบบเป็นซุ้มฮาเลมทะเลทรายนะคะ แล้วก็ไปถ่ายรูปคู่กับพีระมิด
คือ ค่าใช้จ่าย
ฟรี
ฟรีทั้งตั๋วเครื่องบินทั้งที่พักกินอยู่ไปด้วยกันนี่แหละ
ฟรีนะคะทั้งตั๋วเครื่องบินกินอยู่ อ่า ไปด้วยกันนะคะ ก็ใช้ผลิตภัณฑ์ผลิตภัณฑ์ของเราไม่ใช่แค่ว่าหน้าใสอย่างเดียว ยังได้ไปเที่ยวแล้วได้ลุ้นรับโชค โอ้โห มันเป็นอะไรที่คุ้มมากเนี่ยหัวหน้า
อลังอลัง
โอเค ไม่มีอะไรนะคะ ก็ฝากไว้แค่นี้ส่วน เอางี้ละกันถ้าเราสุ่มผู้โชคดีได้แล้ว เราบอกชื่อ เออเราติดต่อคุณไปแล้วเนี่ย รบกวนช่วย follow นิดนึงนะคะ เออเนาะ
อืม
ถ้าใครที่ยังไม่ได้ follow เนาะ
อืม
ก็ต้อง follow ด้วยและเพื่อให้ถูกกติกานิดนึง
อืม
นะคะ ช่วยๆกันเนาะ
อืม
บ๊ายบาย ไปแล้ว เคลียร์นะ ชอบอะไรช่วยแชร์ดูดีสภาพอย่างโทรม
ฮัลโหล ฮัลโหล
ใส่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 